ครับพี่น้องครับ หลังจากลกออกแล้วนะครับ ลกออกเรียบร้อยแล้ว5 กิโลครับ ลกนาง5 กิโล เอ้ยลูกสาวลุกเลยลูก ขวางจังเลย แล้วกัน เหยียบซะดีมั้ง เหยียบคอซะดีมั้ง เหยียบคอลูกสาวซะดีมั้ง เราจะมาทำการ ล้างมดลูกกันนะครับ เดี๋ยวนะ มัดควายก่อนครับ วันนี้จะให้พี่น้องดูเจ๊ปิ๋วล้างมดลูกควายนะครับ อ้าว โอ้โห สาวน้อย สาวน้อยร้อยล้านถ่ายดูดินะครับพี่น้องดูดิ ใหญ่ไหม ลืมเตรียมของไม่ครบ เดี๋ยวนะ
ลุกเร็วลูกลุก ลุกเร็ว ลุกเร็วลุกสิลูกอ้าวนอนอยู่ได้เอานอนทำไม ลุกเร็ว ลุก
จับลุกที่หน้า
ไม่ยอมลุก อีกนี่
ไป หรือออกไปเอาไอ้สายยางมาก่อนกดหยุดไปก่อนสต็อปก่อน แป๊บ นี่ครับพี่น้องสำหรับพี่น้องที่อยู่จะทำงานคนเดียวนะครับเป็นสุภาพสตรี สุภาพบุรุษก็ช่าง สำหรับทำงานคนเดียว น้องได้กินนมไปแล้วนะครับเดี๋ยว นี่ดูสาธิตผมจะสาธิตวิธีทำงานคนเดียวให้นะครับ สำหรับเรา อยู่บ้านคนเดียว หรือไม่อยากจะไปรบกวนใครก็เรียกใครก็เรียกยาก ใช้ทำคนเดียวเลยหมดเรื่อง โอ๊ย อย่าเหยียบตีนแต่ลูกแม่ เหยียบตีนกันจะได้ มันก็จะมีบ้างเนาะ อยู่ทำคนเดียวก็ควายเหยียบตีนเอา นี่ครับพี่น้องมัดเลยนะครับ มัดหางอย่างนี้นะ มัดแน่นๆหน่อย มัดเสร็จแล้วก็เอา เนี่ยไปเกี่ยวกับเชือกสะพายครับ เอา หลุดเดี๋ยว เอามา
กรงมันจะล้มปะวะ กรงมันจะล้มทับลูกควายไหม
ไม่ล้มแล้ว เดี๋ยวใหม่ครับ อ้าว ต้องมัดให้แน่นๆเมื่อกี้ผมมัด ไม่แน่นพอ กลัวควายจะเหยียบตีน เมื่อกี้โดนเหยียบไปแล้วรอบนึง เอาละ มัดได้เป็นกิน เชือกนี้มันไม่ดี เอาใหม่ใหม่ครับ ไม่เอาละเอานี้เลยครับ พี่น้อง เอาเชือกมัดฟางนี่ครับ
อืม
เรา ไม่ได้ มัดซองให้ดีเนาะ ควายก็เลยขยับได้ ซองไม่ได้มัดด้วยซ้ำไป นี่เชือกมัดฟางเลยครับ มัดเลย มัดเสร็จแล้วก็ไพ่มา มัดกับสายเชือกสะพายครับ ใจเย็นๆครับ ไม่ต้องใจร้อนโอ้โห เดี๋ยวนะ
อืม
โอ้
อืมฟองจะล้ม
ต้องจะล้มเดี๋ยว กด ใหม่กดหยุดหน่อย พยายามยืนครับพี่น้อง FC ครับ ให้เดาครับว่าจะมาทำอะไร คลอดลูกแล้วนี่เห็นไหมครับนี่ ตัวยาวเป็นรถไฟเลย ผมจะมา ล้างมดลูกครับ จะมาล้างมดลูก เมื่อลกออกแล้วนะครับลกออกประมาณ 11 โมงได้ครับเดี๋ยว ได้ลูกเดินทำไม เดี๋ยวสิ ลกออกประมาณ 11 โมงเฮ้ย ลกออกประมาณเที่ยงครับผู้ผิด <coughs> ลกออกประมาณเที่ยง เที่ยงครึ่งนะ ลกออกเร็วมากครับตัวนี้ ผมมันคลอด10 โมงกว่าๆนะครับคลอด10 โมงกว่าๆลกออก เที่ยงกว่าๆเที่ยงครึ่ง มาเข้ามาขยับเข้ามาลูก เดี๋ยวจะให้แม่ล้างมดลูกให้ เดี๋ยววันนี้เรามาดูเจ๊ปิ๋วล้างมดลูกกันนะครับ
เข้าไป เดินเดินเดิน เดินลูก เดินอีกหน่อย ไปไปไป
อยู่กันสองตายายก็ช่วยกันทำครับ เดี๋ยวนะลูกแป๊บ เดี๋ยวใจเย็นๆหนู เงาละครับ เรียบร้อย อุ้ย ไม่ขวางจังอะลูกสาว เกะกะจังเลย <laughs> อ้าวเชือกมัดไปไหนแล้วอะ เชือกมัดฟาง ไม่เป็นไร ไม่เป็นไรไม่ต้องหา จะใช้นี่แหละ เลื่อนๆน่ะที่เท้าอะที่เท้าข้างหลัง ที่เท้าข้างหลัง ก้มต่ำลง นั่นแหละที่เหยียบอยู่นะ นั่นแหละมา เชือกมัดฟางดีกว่าครับ เดี๋ยวจะทำวิธี ทำคนเดียวครับ สมมติว่าพี่น้องอยู่บ้านคนเดียวจะล้างมดลูก ก็ไม่มีใครช่วย ไม่มีใครช่วยก็ทำเองครับไม่ต้องไปง้อใคร เนาะ ไม่ต้องไปง้อใครเนาะ นี่ทำเองอย่างนี้ก็ได้นะครับ แต่วันนี้ผมจะ อุ้ย ลูกสาวนี่เกะกะจัง ไปลูกหนีหน่อย เกะกะลูกเกะกะ เดี๋ยวแม่เหยียบตีนป้านั่นมาเห็นไหม เห็นไหม มันแม่เหยียบตีนป้าทำไงวะ หนูเกะกะป้าดิ มาเลยครับ มันก็จะ มกเงื่อนๆหน่อยนะคนแก่ เอ้ยเหยียบตีนละ ระวังยิ่งระวังยิ่งเหยียบตีนได้ ไม่เป็นไรรองเท้าเราเซ็กซี่อยู่แล้ว นี่ครับวิธีการทำ คนเดียวเนาะ เหยียบตีนเหยียบตีน นี่นะครับ ทำให้มันได้ชัวร์ๆเลยทีเดียวเนาะพี่น้องเนาะ ไม่ต้องซ้ำ เอาละครับ ทีนี้เราก็มาผูกกับ เชือกสะพายครับ เนี่ยเอาเชือกมัดหางมาผูกกับเชือกสะพาย ดึงมาให้ตึงนะครับ ก็จะ ประมาณนี้ครับทำคนเดียว ถ้าพี่น้องทำเองมันก็จะเสร็จเร็วกว่านี้แหละครับ ถ้าผมทำนี่มันก็จะช้านิดนึง เนื่องจากความ แข็งแรงของร่างกาย มาดูกันครับทีนี้มาดูเจ๊ปิ๋ว ล้างมดลูกควาย นะครับ ดูดิเจ๊ปิ๋วทำสำเร็จไหมครับ หลอดมันจะมีสองอันนะไหนเจ๊ปิ๋วมาดูหน่อยหลอด นี่ครับถอดออกสิ เมื่อหลอดไปถึงท่านนะมันจะเป็นสองอัน อย่างนี้นะครับดัดให้ตรงนะครับดัดให้ตรง ตอนไปมันก็จะงองอสวมกันครับสวมกันเอาหลอดใหญ่สวมเข้ากับหลอดเล็กฟึบเข้าไป นั่น แล้วก็ดันให้จนสุดนะครับสุดมันก็จะมีไหนมาดู มันก็จะมีหัวนิ่มๆนะครับนี่พี่น้องดูไหม นี่จะมีหัวนิ่มๆเอากอง นี่ หัวนิ่มๆเนี่ยนะเอาไว้ดันเข้าไปในมดลูกในอวัยวะเพศฝ่ายเนาะ มันจะออกแบบมาเรียบร้อยแล้วครับมันจะนิ่มดันเข้าไปไม่ต้องไปกลัวนะครับว่าจะไปทำให้บาดเขาออกแบบมาเป็นยางนิ่มๆครับ เนี่ยมันก็จะตรงอย่างนี้หลอดใหญ่นี่มีไว้เพื่ออะไรครับพี่น้อง หลอดใหญ่มีไว้เพื่อประคองหลอดเล็กไม่ให้งอไม่ให้พับ นะแล้ว อุปกรณ์มันจะมีตัวนี้ครับสำคัญ หัวสวมกับสลิงครับสวมเลย ตัวนี้จะหลุดหายนะ แล้วก็เอามาสวมกับหลอดเนี่ยครับ เดี๋ยวเอาใส่กันสอดเข้าไป พี่น้องก็ สอดเข้าไปมือเดียวก็ได้ครับทำมือเดียวก็ได้สอดเข้าไปเฉียงขึ้น45องศา นะครับเหลือเฉียงขึ้น45องศาเปิดอวัยวะเพศออกมาแล้วก็เฉียงดันฟึบเข้าไปเลย ดันแรงๆได้ เฉียงขึ้น45องศาจะปิ๋วดันแรงๆขึ้นไป ดันแรงๆขึ้นไป เดี๋ยวนะแป๊บนึง ดันแรงๆขึ้นไป ไม่ปิ๋วเดิน ดันลูกออกไป นั่นแหละเอาเข้ามา ดันฟึบเข้าไปเลย ง่ายๆนั่นแหละโอเคพอสุดหลอดใหญ่นะพี่น้องดันแค่สุดหลอดใหญ่อันนี้ผม ไม่กล้าให้เห็นรูปนะเห็นรูปแล้วมันติดเหลืองครับ ทีนี้ก็เอาสลิงยานะครับที่เราเตรียมไว้แล้ว400 ซีซีนะครับ ยาทั้งหมด400 ซีซีเราก็มา ดันเข้าไปเลยครับพี่น้อง ดันเร็วๆเลยดันเร็วๆเลยจะตึงมือหน่อย นั่นแหละออกแรงนิดนึง นั่นแหละ อย่าให้มันรูดอย่าให้รูด อย่าให้รูดนะ หัวหลุดหัวหลุด เราก็ในสลิงใหญ่นี่300นะครับเราไปเอาสลิงเล็กมาอีก มาไม่ใช้จุกแล้ว ถอดออกไปเลย เอาสลิงเล็กมา100 ซีซี สลิงใหญ่300นะครับมันไม่มีสลิง400เนาะ เราก็เลยใช้สลิงใหญ่กับสลิงเล็ก เอาละปึ๊บเข้าไปเลย ล้างนี่ไม่ต้องไปล้วงมือไม่ต้องไปอะไรนะครับนะแล้วก็ลมเข้าไปช่วยดันยาในหลอดนิดหนึ่งเสร็จพิธีครับ เสร็จเรื่องแล้วทีนี้ง่ายไหมครับพี่น้อง ใครก็ทำได้ถ้าเจ๊ปิ๋วทำได้นี่ พี่น้องต้องทำได้ทุกคนนะครับ เพราะว่า เจ๊ปิ๋ว ไม่เคยทำเลย โอเคครับพี่น้องหวังว่าพี่น้องคงทำได้นะ นี่เป็นไงครับลูกสาว เจ๊ปิ๋วกอดหน่อยดิ วางก่อนดิ โอ้โหไม่ยอมเจอลูกสาวเลย
วิ่งไปแล้วรอบนึง
ยาวใหญ่ สูง ลูกชายเจ้าไอ้ลูกสาวเจ้า กำปั้นครับเจ้ากำปั้น เจ้ากำปั้นนี่เป็นควายเสียมนเสียตีครับเสียตีควายเผือกเป็นควายดำนะ ผมปล่อยให้ทับกับแม่นี้เมื่อวันที่9 กุมภา
แม่นิ้วออกลูกเผือก
แม่นี้ชอบออกลูกเผือก ทับควายเผือกก็ออกเผือกทับควายดำก็ออกดำแต่ยังไม่เคยทับควายเผือกนะอ๋อเคยแล้วสินะ ทับแก้วฟ้าก็ออกเผือก ลูกสองตัวแรกทับแก้วฟ้าไปอยู่กับเตียมนตรีตัวหนึ่ง ไปอยู่กับเตียมนตรีตัวหนึ่งแล้วก็ไปอยู่กับทับปังแปดริ้วเหรอ
ไอ้แจ็ค บังหอย
ปังแปดริ้วใช่แล้วก็ไปอยู่กับแจ็คตัวหนึ่ง โอเคครับพี่น้อง วันนี้กิจกรรมตอนเย็นมีเท่านี้ครับเราไม่ฉีดยาบำรุง ยาอะไรเราก็ไม่ใช้นะพี่น้องพี่น้องเห็นตั้งแต่เช้าแล้วเนาะผมลงคลิปไว้ โอเคครับวันนี้จบแต่เพียงเท่านี้ครับ